อย่าง head ตรง head เนี่ยผมพยายามให้เขาเข้ามาแล้วมีช่องทางการติดต่อได้ให้มันชัดเจน เหมือนแบบ ให้มันชัดไว้ก่อนเผื่อเขาหาที่ติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วพอลงมาเนี่ยนิดนึงอย่างตรงแบนเนอร์ตรง body เนี่ยผมก็จะมีลิงก์ทั้งสองอย่างเลย อย่างถ้าคลิกลิงก์แรกเข้าไปเป็นโปรโมชั่นเนี่ยคลิกเลยครับมันก็จะไปโผล่ เห็นไหมมันก็จะมาที่หน้าบทความตรงนี้ มันก็จะมีลิงก์ให้เรียบร้อยว่าเราแถมสบู่แบบนี้นะ โดยที่จะมีแท็ก แท็กก็เขียนไว้หมดแล้วครับ แล้วก็กลับไปหน้าเดิมถ้าคลิกที่สบู่ก็จะมีเข้าไปอีกได้ด้วยป่ะไม่ได้ละ <laughs> จำไม่ได้นะครับ คือมันคือแทบคือผมจะใส่ลิงก์ไว้ในทุกๆรูป ก็คืออย่างอันนี้เสร็จปั๊บเราก็จะมีในเรื่องของการส่ง นะครับว่าเรามีโปรโมชั่นส่งฟรีที่ราคา600นี้เข้าไปก็จะมีลิงก์ เข้าไปได้เหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นรีวิวส่ง ครับใช่เป็นเซตที่แบบว่าเป็นเซตที่เป็นโปรโมชั่นของการส่งฟรี แล้วก็คลิกตรงนี้ก็น่าจะลิงก์เข้าไปที่หน้าสินค้าแนะนำเซตด้วย นะครับเนี่ย ก็จะมีสินค้าแนะนำเซตด้วย รูปก็จะเหมือนกันที่รูปของหน้าหมวดหมู่กับรูปที่ บทความกันครับ ก็จะมีบทความที่เขียนให้เป็นแบบ ให้เขามั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยซื้อร้านเราเนี่ยไม่โดนโกงอะไรเงี้ยครับก็จะมีเนี่ยรีวิวการส่งของ เป็นบทความรีวิวการส่งของรีวิวจากการใช้ของผู้ใช้จริงๆอะไรเงี้ย ของเป็นลูกค้าร้านผมจริงๆแล้วก็มีเซตโปรโมชั่นเซตอันนี้ที่เขียนไว้ นะครับแล้วก็จะมีรีวิวจาก YouTube อันนี้ดึงมา3ตัว เป็นรีวิวที่แบบ อันนี้ <laughs> นี่เขาทำเอง ครับ อันนี้ก็ทำมาดู ลงมาอีกนิดนึงอันนี้เป็น recommend แล้วก็จะมีเนี่ยครับรีวิวดูจากหน้าแรกก็ได้หรือจะดูจากบทความก็ได้ คลิกตรงนี้ก็จะเข้าคลิกที่รูปก็จะเข้าไปที่รีวิวก็จะเป็น คือจริงๆเอาไว้หน้าแรกเพื่อเผื่อเขาขี้เกียจคลิกเข้าไปดูหน้าอื่นนะครับ อย่างช่องทางการสั่งสินค้าพวกเนี้ยก็แต่งรูปแล้วก็ไปตัดเอามา ก็คือเดาๆเอาว่าอย่างอาจารย์บอกว่าใช้820ใช่ไหมก็เดาๆเอามาใส่เอา <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เดี๋ยวมีไซส์ด้วยครับมีไซส์ด้วย
เอาไม่โชว์ยังไม่จบ
ยังไม่จบว่าผมทำเยอะ ไซส์ก็จะมีเนี่ยเนี้ยก็คือเป็นเลข EMS จริงๆอย่าเอาของปลอมมานะครับเลข EMS จริงๆอันนี้ก็คือแบบทำวันนั้นก็เลยใส่ของวันนั้นแล้วก็มีคลิกเข้าไปที่แฟนเพจได้อันนี้ลิงก์ได้จริงๆครับ เนี่ยลิงก์ได้ จริงได้จริงนะฮะอันนี้ก็เป็นแฟนเพจเรา
ทำคนขี้เหร่ให้สวยขึ้นได้ไหมคะ
<laughs> ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ